คำซามิตา
ฮะ
โอไฮโอโกเซมัส
ฮะ
ต้องพูดว่าอะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ไหนๆวันนี้เป็นสาวญี่ปุ่นเราก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อย
เอ้า ชุดกิโมโนเหรอนึกว่าผ้าถุง วันนี้เรา
อาฮิโนโมโตะ
<laughs> ไม่ใช่นะมันผงชูรส ถุงอะไรครับ นี่
อ่ามิสเตอร์โดนัทค่ะ
ทำไมต้องทำไมต้องญี่ปุ่นด้วยครับวันนี้
เพราะว่าวันนี้เราจะกินซูชิโด ถ้าพูดภาษาญี่ปุ่นต้องเป็นซูชิโดซูชิโด
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมเอ่ย เป็นคอลเลกชันนะคะช่วงนี้ของมิสเตอร์โดนัทนะคะที่น่ารักมากๆเลยทำคล้ายๆซูชินะคะที่แกะออกมาปุ๊บแบบ มีกล่องเป็น
อีกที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 
เป็นเซตคล้ายๆอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อ่าเราต้องแกะพลาสติกใส่ให้ดูด้วย
แล้วก็ มีตะเกียบให้เราด้วย
ใช่เหมือนเบนโตะใช่ไหมครับ เหมือนกล่องอาหารกลางวันของญี่ปุ่น
ใช่ใช่น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหวังว่าจะไม่คว่ำนะครับ โอเค
นี่ ปกติจะมีทั้งหมดสิบรสด้วยกันนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราไปต่อคิวมาได้มาเท่านี้นะคะเพราะรสอื่นหมดไปแล้ว
ได้ โอเคแหละ เราจะกินกันดีๆหรือจะกินด้วยน้ำตาล หรือจะกินด้วยการแข่งขัน
นี่ตะเกียบน่ารักมากตะเกียบมันแบบ
เพราะว่า มีน้องๆให้เราแข่ง
เน่เน่เน่
เคเอฟ
อัสซา
ซี แข่งพิซซ่า แข่งเบอร์เกอร์ แข่ง โดนัทก็เป็นหนึ่งในนั้น นี่เป็นโดนัทไหมครับหรือเป็นอาหารญี่ปุ่น
เป็น
ฟิวชั่น
ซูชิโดะซูชิโดะค่ะ
ไปเก็บไม้ห้าบาทจากการกินหมูกระทะเหลือนะครับ รีวิวให้กินดีๆให้ดีๆ ให้สวยๆนะ
โอ้มันกินสวยๆอยู่อะค่ะอาจจะคีบยากนิดนึงเดี๋ยวรอรอดูน้าโอคีบอันนี้ไม่รู้เป็นไส้อะไรคะ โอรู้ไหมเอ่ย ข้างบนอารมณ์เหมือนเป็นสาหร่ายเป็นอะไรอย่างนี้เลยแต่น่าจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ โอเค โอเค พยายามจะทำให้เหมือนข้าวที่แบบห่อสาหร่ายแล้วก็
ข้าวปั้นอะไรอย่างงี้ซูชิเนาะ
ใช่ใช่
ของน้าโอเป็นช็อกโกแลตนะคะของพีชก็จะเป็นสีชมพูเนาะ
สีชมพูนี่จะเหมือนปลาแซลมอนปลาอะไรนะครับ
ใช่เหรอ
ทูน่า ที่เขาแล่บางๆ ใช่ไหม
แซลมอนมันจะออกส้มๆป่ะใช่ไหมอ่าอ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
โอโทโร่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นประมาณ
วันนี้เราก็จะมาให้กันให้ให้
มาสิ เล่นตลอด อืม
จะตกใจเลย
มีไส้ด้วย
อ๋อนี่ ต้องไม่มีไส้เหรอคะพี่มีนะคะหลายขดด้วยค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อืม สตอสตอค่ะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับของหนึ่งมีสิบชิ้นลดราคาเหลือแปดสิบเก้าบาท โอ้
ไอ้ข้างบนพี่ว่าเหมือนฟักเชื่อมเลยอะค่ะ ใช่ไหมคะ
ข้างไหนครับอ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีความเป็นไทยด้วยนะคะ มีฟักเชื่อมด้วย
อือหือซูชิโรยมะพร้าว หอม
อร่อยอะ
หอมใบเตย
อร่อยจริง
อร่อยแล้วน่ารักอะครับน่ารักมากน่ารักมาก
กินปุ๊บจะพูดไทยไม่ได้นะคะ อะโน เราไม่เล่นน่ะ พี่อุตส่าห์ใส่ชุดญี่ปุ่นมา
น้องเมย์ ไม่น้องคิดว่าพี่เขาก็
ก็ต้องพูดญี่ปุ่นใช่ไหมคะ โน
ฮเย ให้ให้เนี่ยครับเป็น
พูดได้แค่เนี้ย
มีความสุขไหมครับเป็นคนที่มีแต่ให้ อ่า เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่มีแต่ให้ให้ให้ เวลาใครขออะไรก็ให้ให้ใช่ไหมครับ
ไม่คุยกันนะโอ ไปกินซูชิโดะดีกว่า
หมดไปสองอันแล้วแต่อร่อยเนาะ ยังไม่ได้กินสีชมพูอันเดียว ต้องกินใช่ไหมครับกินให้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวได้แคร์อุ้ย ซื้อกาแฟไปเมื่อชั่วโมงก่อนอ่ะเพิ่งนึกได้ <laughs> ไหนเราก็ไม่รู้
อืม นี่เหมือนข้าวปั้นเลยค่ะ
สีชมพูอร่อยมากเลยอ่ะ
หอมมากสตอสตอจริงๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบเตยหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ สีเขียว
ใช่ครับอร่อยนะหอมกลิ่นน้ำพร้าวอ่ะก็ ไม่กลิ่นมาเลยน้ำสีชมพูอร่อยอร่อย
ๆอืม อร่อย อร่อย
สีชมพูอร่อย
อร่อยทุกอันเลยอ่ะ
มันสิบบาทเองอ่ะ
มันมีความแบบ นิดนึงตรงที่แบบมันต้องใช้ตะเกียบกินเนี่ยแหละ ชอบชอบอ่ะ
ดูนะ ตอนเช้าตื่นมาก็กินโดนัทแล้วก็โอวัลตินหรือว่านมอะไรเงี้ยนะครับ พร้อมไปเรียนได้แล้ว พร้อมสู้กับวันใหม่ เฮ้ย ช่วงนี้ใกล้สอบกันหรือยังครับใกล้จะปิดเทอมกันหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้สิคะ พี่ติด
พ้นการเป็นนักเรียนมาหลายร้อยปีแล้ว
พระโอถ้าเราเรื่องตัวเองมาพูดเล่นค่ะ
อืม ใกล้ปิดเทอมแสดงว่าใกล้สอบแล้วนะครับตั้งใจอ่านหนังสือกันด้วยนะครับเป็นเสบียงยามดึกก็ก็ได้อย่างดีนะ เสบียงยามดึกก็ได้อย่างดีแต่ว่าเก็บให้พ้นมือมด กรุณาเก็บให้พ้นมือมด ไม่ได้สนใจ ทำมาหากินเลย
โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เป็นทางเลยแบบรีวิวของกินแล้วก็แบบ
ชอบมาก
เฮ้ยมีใครขึ้นมา
แล้ว โอ้สาวสาวสาวอยากออกกล้องตลอดเลย วันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับซูชิโดอร่อยมาก ๆ เลย おはようございます。おやすみなさい。はい。อาฮิโนโมโตะ
ไม่เอา
こんにちは。